ยิ้มได้กับทุกประเด็นข่าว
รู้จริงในทุกเรื่องราว
เสิร์ฟทุกแง่มุมข่าวเชิงบวก อย่างสร้างสรรค์
พบกับเรื่องเด่นประเด็นฮอตที่คุณต้องไม่พลาดกับช่วงเรื่องเด่น
เราดูเรื่องของตุ๊กตาลูกเทพกันก่อนไหมฮะผมเข้าไปสำรวจความเห็นของชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามี2ทางด้วยกันทางหนึ่งคือเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร
อืม อืม
จุดที่ว่า
ใช่ไหมฮะ จุดที่ว่าโอ้โหขับรถแท็กซี่ต้องระวังลูกเทพเมา
ฮะ
ใช่ไหมฮะว่ามีสายการบินแห่งหนึ่งในไทยเนี่ยนะฮะเปิดขายที่นั่งสำหรับตุ๊กตาลูกเทพเหมือนเป็นผู้โดยสารเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเลยนะครับแล้วก็มีการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารด้วยเป็นความต้องการของผู้ที่เลี้ยงหรือว่าบูชาตุ๊กตาลูกเทพอยู่แล้วที่เขาดูแลตุ๊กตาเหมือนคนจริงๆ
เรียนรู้หลากหลายแง่มุมทุกความเคลื่อนไหวที่คุณต้องรู้กับช่วงเรื่องใหญ่
เดี๋ยวมาดูเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่ทางกรธ.กรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะเปิดเผยร่างแรกในวันนี้นะครับแต่ว่าเมื่อวานก็พยายามตามข่าวนะฮะว่าความเห็นของนักการเมืองเขามี feedback ว่าอย่างไรบ้างยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะฮะเป็นแต่ว่าคาดการณ์นักข่าวก็ไปถามกันว่าเปิดเผยออกมาแล้วคุณจะว่ายังไงสนับสนุนไหมส่วนใหญ่นักการเมืองก็บอกว่ายังขอดูรายละเอียดก่อนนะฮะเพราะว่าพอเปิดเผยออกมาร่างแรกในวันนี้ก็ยังตัดสินอะไรมากไม่ได้เพราะว่าต้องไปดูกฎหมายลูกที่อยู่ภายในอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โดยพวกบทเฉพาะการกฎหมายลูกต่างๆเนี่ยนะฮะรายละเอียดยังไม่มีไง
ใช่คำถามก็ต้องชี้นำเหลือเกินของมันยังไม่ออกมาเนาะ
นะฮะ นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรธ.ก็บอกว่ามีทั้งหมด270มาตราครับแล้วก็จะมีการทบทวนกันอีกครั้งก่อนที่จะเปิดเผยร่างสมบูรณ์อย่างเป็นทางการ
อย่างเรื่องของการเดินหน้ารถไฟฟ้านะคะตอนนี้ก็มีความคืบหน้าออกมานะคะเมื่อวานนี้นะคะก็มีการประชุมกันนะคะที่น่าสนใจนะคะของคณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐตอนนี้ปัญหาก็คือว่ายังมีความล่าช้าอยู่ทีนี้เนี่ยจะเร่งรัดอย่างไรลองมาดูกันนะคะคุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่มากนะคะเป็นการลงทุนนะคะของกระทรวงคมนาคม 5 โครงการนะคะซึ่งภายใต้มาตรการ Fast Track ซึ่งเป็นเงินลงทุนถึง 300,000 กว่าล้านบาทเนี่ยก็จะต้องรีบทำเพื่อจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะอย่างที่ในหลายๆในต่างประเทศหรือว่านักลงทุนไทยเองคาดหวังว่าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้แหละที่จะกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานกระตุ้นให้ความเจริญนั้นลงสู่ภูมิภาคได้มากขึ้นนะคะ
สัมผัสทุกเรื่องราวความสนุกสนานที่เป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจไปกับช่วงเรื่องเล่า
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่โอ้โหอยากให้ทั่วทั้งโลกได้เห็นกันค่ะ เพราะว่าที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่สหรัฐอเมริกานะคะเขามีการรับพนักงานที่เป็นออทิสติกเข้ามาทำงาน ในครั้งแรกเนี่ยก็มีการหวั่นเกรงกันว่าเอ๊ะจะทำงานกันได้หรือเปล่าหรืออย่างไร เพราะว่าหนุ่มคนนี้ค่ะที่มีชื่อว่าแซมเนี่ยนะคะเขามีปัญหาทางด้านของการเคลื่อนไหว แต่ผู้จัดการร้านก็เอาจุดเนี้ยแหละมาเป็นจุดเด่นมาเป็นจุดขายซะเลยทำให้แซมกลายเป็นบาริสต้าขาแดนซ์แบบที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นในคลิปแบบนี้
นี่ดูสดใสและมีพลังนะปัญหาของพนักงานลูกจ้างคือส่วนใหญ่จะแบบทำแบบเฉื่อยชา
เดี๋ยว ดู
เอ้ยแต่อันนี้ดูแบบคึกคึกตลอดคึกตลอด
เขามีดนตรีด้วยนี่ใช่ไหมฮะเขาเปิดใช่ไหม
เขามีดนตรี ในร้านเขามีอยู่แล
ในร้านใน
เนี่ยโย้
ว
ร้านมี
กโยก
เห็นไหม
อรรถรสใหม่แห่งการรับชมข่าวเชิงบวก
อรรถรสใหม่แห่งการรับชมข่าวเชิงบวก
สนามเป้าเล่าข่าว ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางททบ 5